นี่แม่แฟนฉันเองค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ รบกวนลงบิลให้ฉันไว้ได้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่ปาง นี่ถ้าเหนื่อยเนี่ยปางพักก่อนได้นะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาเศษเหล็กพวกเนี้ยไปเข้าโรงงานหลอมเหล็กก่อน
ไม่เป็นไรจ้ะ
อืม
แล้วพี่จะกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกถ้าปางหิวอ่ะปางกินก่อนพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่กลับมา
โอเค
จ้ะบ๊ายบาย
คุณแม่ค่ะ
ว่าไงจ๊ะลูกอาย
พอดีว่าพรุ่งนี้แฟนหนูเขาว่างอะค่ะเขาก็เลยอยากจะชวนครอบครัวเราไปทานอาหารคุณแม่ว่ายังไงคะ
เออก็ดีสิลูกเออลูกว่าแต่น่ะอายต้องชวนบีไปด้วยนะลูกนะ
จะชวนไปทำไมคะคุณแม่
เอา
อายแฟนหนูเปล่าๆแฟนหนูเนี่ยเขารวยมากเลยนะคะมีบ้านหลังใหญ่โตมากเลยค่ะ
ลูกไม่เป็นไรหรอกจะรวยจะจนน่ะเราก็เป็นพี่น้องกันนะลูกนะจะได้ทำความรู้จักกันไว้ไงลูก เอองั้นแม่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เออลูกว่าแต่ลูกน่ะอย่าลืมโทรหาบีล่ะเข้าใจไหม
ค่ะ ให้มันไปด้วยดีไหมเนี่ย ฮัลโหลบี
เออพี่บีไม่อยู่ค่ะ อันนี้ปรางแฟนพี่บีค่ะ พี่อายมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออพรุ่งนี้ เธอกับบีอ่ะมาทานข้าวที่ร้านอาหารแถวสุขุมวิทนะ
เออ
โอ๊ยไม่ต้ององต้องเอ่ออะไรทั้งนั้นแหละมากับไอ้บีด้วยละกัน แม่ก็ไปด้วยแล้วแฟนฉันเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแต่งตัวให้มันดีๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ได้ค่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่เนี่ยสวยจังเลยนะคะ
หนูก็ปากหวานจังเลยนะ
แต่ว่าหนูไม่อยากให้บีกับน้องสะใภ้เก็บขยะนั้นมานั่งกับเราเลยค่ะแม่
เออลูกอายไม่เป็นไรหรอกนะลูกนะอย่างน้อยบีเนี่ยเขาก็เป็นน้องของเราลูก แม่น่ะก็ไม่ชอบหน้ามันเหมือนกันเลยลูก ไม่รู้มันไปคว้าเอาผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้เนี่ยแม่อุตส่าห์หาให้มันมันยังไม่เอาเลยนะลูกนะ
ค่ะงั้นเราสั่งอาหารกันเลยไหมคะ
จ้าลูกได้เลยได้เลยสั่งเลยลูก
น้องสั่งอาหารได้ค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าจะสั่งอะไรดีครับ
ฉันเอาหูฉลาม4ที่
ครับผม
กุ้งล็อบสเตอร์2
กุ้งล็อบสเตอร์
ก็ขาหมูเยอรมัน1
ขาหมูเยอรมันหนึ่ง
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเอามาเสิร์ฟได้เลยนะ
ครับผมรอสักครู่ครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าลูก
นี่แกอย่าให้เมียของแกมานั่งข้างฉันนะฉันเหม็น
เดี๋ยวฉันไปนั่งโต๊ะอื่นก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปัง เรานั่งโต๊ะนี้แหละ นี่พี่อายครับ ถ้าพี่รังเกียจพวกผมมากเนี่ย พี่ไม่จำเป็นต้องชวนพวกผมมาก็ได้นะครับ
ฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะชวนแกมาหรอกนะ แต่แม่สั่งให้ชวน
เอาล่ะลูกอย่ามัวแต่ทะเลาะกันเลย
อิ่มไหมจ๊ะ
เช็คบิลเลยนะคะ
จ้ะลูก
น้องเช็คบิลค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอายเหรอครับ คือว่าวันเนี้ยผมมีประชุมด่วนเลยอะไว้วันหลังเราค่อยนัดเจอกันใหม่นะครับ
อ๋อ ค่ะที่รักไม่เป็นไรค่ะ
ฝากขอโทษคุณแม่คุณด้วยนะครับ
ค่ะ น้องเช็คบิลค่ะ
ครับ ค่าอาหารทั้งหมดก็ 45,000 บาทครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นบัตรเครดิตครับ
บัตรเครดิตค่ะ
ครับผมรอสักครู่ครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าครับคือบัตรเครดิตของคุณมันรูดไม่ได้ครับนี่ครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
น้ำหน้าอย่างเธอนี่เหรอจะมีปัญญาจ่ายฮะ
คุณมะปรางครับเรื่องที่คุณแม่โทรมาสั่งคุณปรางอ่ะผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ทราบว่าคุณปรางเนี่ยจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตหรือว่าจะลงบัญชีคุณปรางไว้ครับ
นี่แม่แฟนฉันเองค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ รบกวนลงบิลให้ฉันไว้ได้เลยนะคะ
อ๋อครับได้ครับ
คุณคะ
ครับ
คุณมะปรางนี่คือ
อ๋อคุณมะปรางก็คือลูกสาวคนเดียวของเจ้าของร้านนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ ตาย
นี่ งั้น ถ้าเรียบร้อยแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
โอ้ลูกเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะอย่าเพิ่งไป นี่มะปรางร้านอาหารนี่เนี่ยเป็นร้านของเธอเองหรอกเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
ปางลูก แม่นะจะต้องไปดูร้านอาหารที่สาขาเชียงใหม่สัก3-4 วันนะ แม่นะฝากลูกไปดูร้านที่สาขาสุขุมวิทหน่อยนะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ มีผู้จัดการทองอินอยู่ เดี๋ยวหนูโทรบอกให้นะคะ
จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะลูกนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออคือว่า พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะรวยจะจนรักกันที่ใจก็พอแล้วค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเรารักกันด้วยเงินเนี่ย พอเงินหมดแล้วเราก็ไป แต่ถ้าเรารักกันด้วยใจเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่า อยู่ด้วยกันยังไงก็มีความสุข ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะลูก
งั้นผมกับปางเนี่ยขอตัวกลับก่อนนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าโชคดีจ้ะลูก
จ้ะ
ผู้จัดการคะ ฉันขอลาไปเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัด2 วันนะคะ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้เธอไป งานกำลังเยอะช่วงเนี้ย
แต่ยายอาการไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฉันขอไปดูแกนะคะ แกเป็นคนเลี้ยงฉันมานะคะ
ไปแล้วช่วยอะไรได้ เธอเป็นหมอเหรอ อีกอย่างก็แค่ยาย ไม่ใช่แม่ซะหน่อย ลำดับความสำคัญให้ถูกหน่อย ฉันไม่ให้เธอลา กลับไปทำงานได้ละ
พี่กาแฟแก้วหนึ่งครับ
ครับผม
อ้าว หยกเป็นอะไรอ่ะ แล้วร้องไห้ทำไมเนี่ย
ยายฉันไม่สบายอ่ะ ฉันจะลาที่ทำงานแต่ว่าเขาไม่ให้ฉันลา
เอ้า แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ แล้วอีกอย่างเนี่ยบริษัทเขาก็มีวันหยุดให้ด้วย ทำไมผู้จัดการถึงไม่ให้ลา
เห็นเขาบอกฉันว่าช่วงนี้งานเยอะน่ะ ก็เลยให้ลาไม่ได้
โห ทำแบบเนี้ย มันกดขี่แรงงานกันชัดๆอ่ะ เจ้าของบริษัทเนี้ย แย่จริงเลยว่ะ เอาเปรียบลูกน้องทั้งมัดเลย
เรามันก็แค่พนักงานตัวเล็กๆ เขาว่าอะไรเราก็ต้องทำตามเขานั่นแหละ
ใจเย็นนะ
ผู้จัดการคะ ฉันขอลาไปเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัดนะคะ หมอโทรมาบอกว่ายายอาการไม่ดีแล้วค่ะ
ฉันก็บอกว่าไม่ให้ไป งานเข้ามาตั้งเยอะ ถ้าฉันให้เธอไปแล้วใครจะทำแทน อีกอย่างยายเธอก็อยู่โรงพยาบาล หมอดูแลอยู่ คงยังไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันบอกแล้วฉันไม่ให้ลา แต่ถ้าเธออยากจะลา ก็ลาออกไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรครับคุณยง
ยายของฉันอาการไม่ค่อยดีอะค่ะ ฉันไปลางาน ผู้จัดการก็ไม่ให้ลา เขาบอกว่าถ้าฉันลาก็ให้ฉันลาออกไปเลยค่ะ ฉันเป็นห่วงยายมากเลยค่ะ
ถ้างั้นคุณหยก ไปเยี่ยมยายเลยครับ เดี๋ยวทางเนี้ยผู้จัดการนะผมจัดการให้ แล้วคุณไม่ต้องกลัวตกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยผู้จัดการให้เอง
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะคุณโทรมาแล้วค่ะ ค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งคุณโบ
ท่านประธานเรียกโบมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมคุณไม่ให้คุณหยกลางาน
ถ้าฉันให้คุณหยกลางาน แล้วใครจะทำแทนล่ะคะ ตอนนี้งานเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ
ที่บริษัทมีวันหยุดให้พนักงานคุณรู้ใช่ไหม แล้วก็เป็นสิทธิ์ของพนักงาน ที่จะใช้สิทธิ์ในการลาหยุด คุณจะมาอ้างว่างานเยอะไม่มีคนทำแทน แล้วถ้าคุณหยกไม่เชื่อฟังคุณ คุณก็จะไล่คุณหยกออก คนที่น่าจะควรไล่ออก คือคุณมากกว่า คุณโบ
เพราะอะไรคะท่านประธาน ฉันทำอะไรผิด
เพราะว่าคุณไม่วางแผนในการทำงานไง คุณไม่เตรียมพร้อมในการทำงาน ถ้าพนักงานลา คุณไม่มีพนักงานสำรองที่จะทำงานแทน
ท่านประธานจะไล่ฉันออกจริงๆเหรอคะ
ผมนะไม่ไล่คุณออกหรอก แต่ผมมันจะพักงานของคุณ เป็นเวลา1 เดือน แล้วเวลาที่พักงานคุณก็จะไม่ได้เงินเดือน แล้วถ้าครบเดือนแล้วอ่ะ คุณค่อยกลับมาทำงานนะคุณโบ
ได้ค่ะ